โอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมจากการเล่นเกมเก็บค่าเช่าบ้านนะครับผมถอนเงินฟรีเข้า TrueMoney Wallet ได้แบบโดยตรงนะครับใครสนใจที่จะทำเงินฟรี TrueMoney Wallet ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปเล่นเกมฟรีเก็บค่าเช่าบ้านนะครับผมว่ายังทำเงินฟรีจ่ายเงินปกติหรือเปล่าในส่วนของ TrueMoney Wallet นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะสาธิตวิธีการถอนเงินให้ดูนะครับรวมไปถึงการใช้งานและก็วิธีการทำเงินนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับแอปที่ผมจะมาอัปเดตและก็แนะนำนะครับการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet ให้กับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแอปนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store นะครับผมแอปนี้มีชื่อว่าตามนี้เลยนะครับถ้าใครนะครับอยากจะค้นหานะครับให้เราพิมพ์ชื่อนะครับตามด้านซ้ายมือได้หรือว่าตรงหน้าจอหลักตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเราไม่อยากกดลิงก์ดาวน์โหลดนะครับพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยเนาะแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้นะครับซึ่งแอปนี้เนี่ยผมเคยอัปเดตแล้วก็รีวิวไปหลายรอบอยู่นะครับขั้นตอนวิธีการสมัครผมจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้เราสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครวิธีการใช้งานได้เลยในส่วนของตัวแอปนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตการใช้งานเบื้องต้นนะครับแล้วก็การถอนเงินล่าสุดนะครับว่าทางแอปเนี่ยยังจ่ายเงินแล้วก็ยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับให้เรานะครับดูที่เมนูด้านล่างนะครับมีทั้งหมด4เมนูเนาะ1 2 3 4นะครับให้เรามากดที่เมนูที่4หรือว่าคำว่าเชิญชวนนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีการใส่ ID กรอก ID คำเชิญนะครับเพื่อที่จะรับตัวเงินเขียวเพิ่มเติมในการใส่ ID คำเชิญของเพื่อนเนี่ยเพื่อนๆจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ถอนเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับไม่เกี่ยวกันนะการใส่ ID คำเชิญของเพื่อนนะครับถ้ามีของเพื่อนเนี่ยแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีดูรหัสโค้ดทางด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ในส่วนของรหัสโค้ดตรงนี้เนี่ยจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ตามความสะดวกและก็ความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยนะครับผมไม่ได้บังคับเนาะจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ถอนเงินได้เหมือนกันนะครับถ้าจะใส่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมต่อมานะครับเรามาดูที่เมนูการถอนเงินก่อนเลยแล้วกันเนาะผมจะอัปเดตการถอนก่อนนะครับกดเข้ามาที่ถุงเงินสีแดงด้านบนตรงนี้เลยนะครับตรงตัวเงินเขียวของเราพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับการถอนเงินคือคุณจะต้องมีบัญชี TrueMoney Wallet ก่อนนะครับผมเพราะว่าช่องทางในการรับเงิน Wallet เป็นช่องทางเดียวนะครับใครที่ไม่มีบัญชีก็ไปสมัครให้เรียบร้อยเนาะผมมีตั๋วเงินเขียวอยู่ที่ 210.15 นะครับสามารถถอนได้ที่ 42.03 นะครับเพราะว่าระดับเลเวลของผมอยู่ที่ 15 นะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์การถอนเนี่ยอยู่ที่ 20% เราสามารถเพิ่มอัตราส่วนได้ตรงนี้เลยการเพิ่มอัตราส่วนในการถอนเงินนะครับผมก็เมื่อเราสมัครครั้งแรกเนี่ยมันจะเริ่มที่1นะครับหรือว่า 1% เมื่อเราเล่นเกมไปเรื่อยๆถึงระดับ 10 นะครับอาจจะเป็นการถอนที่ 5% ในการถอน 1% 5% 20% 100% เนี่ยทุกระดับเลเวลเราจะต้องทำการถอนเงินครั้งละ 1 รอบก่อนนะครับอย่างเช่นการถอนเงินในระดับ 1% 1 ครั้ง ระดับ 10% 1 ครั้งนะครับแล้วก็ในระดับ 20% เนี่ย1ครั้ง ระดับ 100% เนี่ย1ครั้งนะครับทุกครั้งที่เราถอนเงินนะครับมันจะทำการอัปเดตให้นะครับว่าการเพิ่มตรงนี้เนี่ยมันจะเลื่อนระดับเปอร์เซ็นต์ให้เราในครั้งถัดไปแต่ถ้าเราเล่นเกมจนถึงเลเวล 20 เลยนะครับแล้วเราไม่เคยถอนเลยเนี่ยมันก็จะยังเป็น 1% อยู่นะครับทุกครั้งที่เราเลื่อนเป็น 10 เป็น 15 หรือว่า 20 เนี่ยเราจะต้องทำการถอนเงินเพื่อที่จะให้มันรีเซ็ตนะครับในส่วนของเปอร์เซ็นต์ให้เราเนาะประมาณนี้นะครับพอเข้าใจนะตอนนี้ผมมียอดเงิน 42 บาทผมก็จะทำการถอนทั้งหมดเลยจากนั้นนะครับก็ให้เรากรอกเบอร์ wallet นะครับผมลงไปในช่องนี้เลยนะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินใช้เบอร์ wallet ของใครได้บ้างนะครับใช้ได้ของทุกคนนะครับถ้าของตัวเองไม่มีอยากจะยืมของเพื่อนมาใส่ก็ยืมได้นะครับผมเพราะว่าเขาไม่ต้องกรอกชื่อนะครับกรอกแค่เบอร์ wallet ก็สามารถใช้ในการรับเงินได้เหมือนกันนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราทำการกดถอนเงินได้เลยโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็ยินดีด้วยนะครับผมในการถอนเงินสำเร็จนะครับโปรดรับรางวัลเหล่านี้นะครับผมถ้าเราอยากจะรับตั๋วเงินเขียวเพิ่มเติมตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถกดรับตรงนี้ได้นะครับ 0.25 นะในการกดรับนะครับเราจะต้องดู ad วิดีโอนะครับผมโฆษณานะครับตรงนี้เลยนะครับถ้าเราไม่รับเราก็กดปฏิเสธไปนะการถอนเงินเนี่ยก็เขามีกฎของการถอนเงินอยู่นะครับยอดเงินเนี่ยจะเข้าภายใน1นาทีหรือว่าไม่เกิน24ชั่วโมงตามที่เขากำหนดไว้ตรงนี้นะครับผมเรามาดูที่ประวัติการถอนเงินด้านบนขวามือตรงนี้ได้เลยนะครับที่ผมถอนไปตรงนี้เลยล่าสุดนะครับวันที่20เดือน5นะ True Money Wallet นะครับก่อนหน้านี้ก็ถอนไป70 บาทนะครับ73 45 13นะครับตรงนี้ได้เงินจริงแน่นอนนะครับรอการถอนล่าสุดเข้ามาก่อนนะเดี๋ยวจะลงคลิปอัปเดตให้นะครับโอเคนะครับผมกลับมานะครับเดี๋ยวเรามาดูทีละเมนูกันนะครับเมนูที่1ด้านล่างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าของบ้านในส่วนของระดับเลเวลนะครับอยู่ที่ระดับ15เนาะของผมนะครับและก็มีโบนัสระดับนะครับอยู่ที่ 3,120 นะครับเงื่อนไขการชำระเงินนะครับดำเนินการสนับสนุน2รายการโดยอัตโนมัตินะครับก็เราสามารถทำภารกิจตรงนี้ได้นะครับในการรับโบนัสนะครับเพื่อที่จะเพิ่มระดับเปอร์เซ็นต์นะครับในส่วนของอัตราการถอนเงินนั่นเองนะครับแล้วก็เล่นแล้วก็ทำภารกิจไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเมนูที่2นะครับก็จะเป็นคู่มือนะครับสำหรับผู้เช่านะครับเป็นแรงจูงใจในการรวบรวมผู้เช่านะแล้วก็สามารถทำภารกิจในการเล่นได้นะครับเมนูที่3นะครับก็จะเป็นงานประจำหรือว่าการทำภารกิจแต่ละวันเลยก็จะมีการดูคลิปวิดีโอนะครับผมรับ 0.1 นะครับถือว่ามันลดน้อยลงตามระดับเปอร์เซ็นต์เลเวลของเราเนาะเพราะว่าผมเล่นมาจนถึงเลเวล15แล้วนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเสร็จสิ้นงานสปอนเซอร์นะครับก็คือผู้เช่านะครับแล้วก็เรียกเก็บค่าเช่าด่วนนะครับผม10 ครั้งเวลาออนไลน์นะครับแล้วก็เวลาเก็บค่าเช่าสะสมนะครับ300นะก็ประมาณนี้ต่อมานะครับผมในส่วนของการเชิญตรงนี้เราก็ไปเชิญเพื่อนต่อได้เลยนะครับผมทุกช่องทางนะครับอยู่ที่ความสามารถแล้วก็เทคนิคของแต่ละบุคคลเนาะตัวนี้ผมขอไม่พูดเยอะนะในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเลยนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเหรียญทองที่มันขึ้นเนี่ยก็คือการเก็บค่าเช่านะครับผมในการทำภารกิจคำสั่งซื้อหรือว่า งานสปอนตรงนี้นะครับผมก็คือเราจะต้องทำภารกิจให้ครบตามจำนวนในการเช่าบ้านของเรานะครับนี่ครับตรงนี้ก็มีขโมยนะครับเข้ามานะเราสามารถกำจัดได้นะครับคือเราจะได้รับตั๋วเงินถึง10ตั๋วสูงสุดนะครับเราก็จะต้องดูวิดีโอโฆษณาทุกครั้งนะครับในการทำภารกิจตรงนี้นะครับต่อมานะครับผมตรงนี้เนี่ยมันแจ้งเตือนนะครับเป็นในส่วนของผู้เช่าขึ้นมาเราสามารถนะครับค้นหาแบบเต็มได้ก็คือการดูคลิปวิดีโอนะครับดูวิดีโอตรงนี้ก่อนนะครับถึงจะลุ้นรับในส่วนของ20ในส่วนของผู้เช่าได้นะครับผมเพราะว่ามันขาดอีกแค่3คนเนาะนะครับแล้วก็กดเช่าใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้เหรียญทองของเราเลยในการเร่งผู้เช่านะครับแล้วก็กดรับแบบนี้เลยนะเมื่อเราเสร็จนะครับภารกิจนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผมในส่วนของระดับเราก็จะได้ตัวนี้มาเป็นตัวเงินนะครับ 0.45 กดยินดีรับไปแล้วเราก็มาค้นหาผู้พลัดหลงนะครับเพื่อที่จะให้มันได้เร็วขึ้นสำหรับภารกิจแต่ถ้าบ้านของเรา พังแบบนี้เราก็ทำการซ่อมแซมได้นะครับผมประมาณนี้นะครับในการเล่นส่วนเวลานะครับตรงนี้นะครับเราสามารถเร่งนะครับในการเก็บนะครับค่าเช่าเร็วขึ้นนะครับกดได้วันละ10ครั้งเท่านั้นนะครับผมประมาณนี้การเล่นมีแค่นี้เลยนะครับไม่ยากนะครับก็กดค่าเช่าแล้วก็ทำตามภารกิจตรงนี้ให้ครบตามจำนวนที่เขากำหนดแค่นั้นเลยนะทุกคนนะแต่ถ้าเรามีเหรียญทองเยอะขึ้นเนี่ยเราก็มากดเร่งนะครับครั้งละ150นะครับแบบนี้เนี่ยให้มันได้ทำภารกิจเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเหรียญทองของเราหมดแล้วนะครับเราสามารถกดไปที่รูปบวกตรงเหรียญทองของเราได้รับเพิ่มครั้งละ 1,200 เหรียญทองนะครับกดได้แค่5ครั้งต่อวันนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการเล่นเกมเก็บค่าเช่าเนาะถ้าเราอยากมีรายได้มากขึ้นเร็วขึ้นเนี่ยเราต้องแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับเพราะว่าเป็นช่องทางที่เร็วที่สุดและก็ได้เงินเยอะที่สุดแล้วนะครับการจ่ายเงินนะครับก็รอการตรวจสอบเนาะว่าจ่ายหรือยังนะครับผมคิดว่าน่าจะยังไม่เข้านะต้องรอการตรวจสอบนะครับผมประมาณ24ชั่วโมงหรือว่าไม่เกินนะครับถ้าหากว่าผมได้รับเงินเข้ามาแล้วนะครับจะลงคลิปอัปเดตให้อีกรอบหนึ่งฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ